คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 นี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตา การงานการเงิน โชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ จองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 นี้ คนเกิดวันศุกร์นะครับ มีไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆ พลังงานด้านบวกขึ้นมาพร้อมกันถึง 3 ใบนะครับ ใบแรกคือไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานในช่วงนี้ที่มีการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับ รวมถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้น การมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องงานนะครับ ไพ่ Judgment หรือว่าไพ่ตายแล้วฟื้นครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องงานต้องบอกว่าจะมีการยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่สนับสนุนในเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งที่คุณนั้นต้องทำหรือว่าต้องรับผิดชอบนั่นเองนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่อัศวินแห่งเหรียญเป็นตัวแทนของความมั่นคงในเรื่องงานนะครับ และในขณะเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์เองนั้นก็จะต้องตัดสินใจในเรื่องต่างๆให้รอบคอบให้มากนะครับ อย่ารีบร้อนตัดสินใจอาจจะช้าหน่อย แต่ขอให้ชัวร์ไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องใดก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสาร หรือว่าสัญญาต่างๆนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในเรื่องของการทำงานนะครับ คนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการแล้วเราก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ลงทุนกับอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่าสิ่งที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ หรือว่าทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นผลิดอกออกผลนะครับ หรือว่า มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนั่นเองนะครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจที่ทำผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการต่างๆนะครับเป็นที่รู้จักของผู้คนในวงกว้างมากขึ้นครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายจะดีนะครับค้าขายไปได้แบบเรื่อยๆไม่เหนื่อยมากนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีทั้งคนที่ค้าขายออนไลน์บนแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับรวมถึงคนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านก็จะขายดิบขายดีไม่แพ้กันนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำครับเราจะพูดถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานจากเจ้านายจากหัวหน้างานนะครับให้ได้รับผิดชอบงานใหญ่หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ได้ทำงานที่มีความสำคัญมากขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เจ้านายหัวหน้างานนั้นให้คุณได้แสดงศักยภาพนั่นเองครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานอย่างที่ต้องเตือนกันก็คือในเรื่องของเอกสารหรือว่าสัญญาต่างๆรวมทั้งการสื่อสารกับผู้คนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วยอาจจะต้องใช้ความรอบคอบให้มากนั่นเองครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับ16จนถึง31สิงหาคมนี้สมัครงานหางานมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันศุกร์ 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้มีไพ่ The Alchemist ครับไพ่ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าใบนี้จะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางโดยเฉพาะใครที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือใช้คำพูดใช้การเจรจาต่อรองใดๆก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จได้ด้วยดีครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่6ถ้วยจะพูดถึงสิ่งใดที่เสียไปไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือของมีค่ามีเกณฑ์จะได้คืนกลับมาแม้ไม่ใช่รูปแบบเดิมแต่จะเป็นรูปแบบที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกสบายใจมากขึ้นไม่น้อยไปกว่าเดิมนั่นเองครับไพ่6ถ้วยใบนี้ยังจะพูดถึงใครที่เป็นเจ้าหนี้นะครับแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาลูกหนี้เบี้ยวหนี้หรือว่าลูกหนี้อาจจะ ไม่ยอมคืนเงินไม่ยอมใช้นะครับ16จนถึง31สิงหาคมนี้ทวงดีๆมีเกณฑ์ได้คืนครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนอกจากนี้ใครที่ลำบากเดือดร้อนในเรื่องเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วกำลังมองหาในเรื่องของทางออกหรือว่าในเรื่องของผู้คนที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ไพ่6ถ้วยใบนี้ก็จะพูดถึงการได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีของคุณนั่นเองครับไพ่2คทาจะพูดถึงโอกาสดีๆทางการเงินที่จะเข้ามานะครับผ่านการมองหาการลงทุนอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องที่เรานั้นมีความรู้ความเข้าใจการพบปะผู้คนนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันศุกร์อยู่ไม่น้อยนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์ดวงดีในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ครับเนื่องจากว่ามีไพ่ราชินีแห่งเหรียญไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง ความร่ำรวยทางการเงินนะครับเมื่อถามหรือว่าขึ้นอยู่ในดวงโชคลาภเราจะพูดถึงการเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับคนเกิดวันศุกร์และเป็นลักษณะของโชคลาภเปลี่ยนชีวิตหรือว่าพลิกชีวิตหรือว่าพลิกสถานะทางการเงินของเราให้ดีขึ้น เป็นอย่างมากนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายโชคลาภของคนเกิดวันศุกร์จะมีความเกี่ยวพันกับ2สิ่งต่อไปนี้ครับอย่างแรกคือไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยครับเป็นตัวแทนของเด็กเล็กๆเด็กในบ้านนะครับหรือว่าเด็กๆที่ลายล้อมอยู่ในรอบๆชีวิตคุณจะนำพาความโชคดีมาให้คนเกิดวันศุกร์ได้นะครับไพ่10เหรียญเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวผู้สูงอายุในครอบครัวที่จะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้แนะนำให้คนเกิดวันศุกร์นั้นนะครับดูแลบุพการีในบ้านนะครับดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวให้ดีคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลถ้ารักษาศีลห้าได้ยิ่งดีก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องนี้ได้ดีนะครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันศุกร์มีไพ่ The Chariot นะครับหรือว่าไพ่รถม้าศึกเตือนให้ระวังในเรื่องของการเดินทางครับอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับหรือว่าการเจ็บป่วยที่มาจากการเดินทางเป็นสาเหตุก็ได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนความประมาทนะครับหรือว่าความเลินเล่อนะครับไพ่ ผู้รับใช้แห่งดาบเตือนให้ระวังในเรื่องของสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่มาจากความประมาทหรือว่าความเลินเล่อความใจร้อนของตัวเราเป็นเหตุก็ได้เช่นกันนะครับไพ่เก้าคทาจะเตือนคนเกิดวันศุกร์ใครที่ต้องเดินทางไกลนะครับโดยเฉพาะขับรถขับลาให้พักผ่อนให้เพียงพอครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่าดวงความรักคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าความรักดูจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดูจะไม่สดใสนะครับไพ่ The Chariot ขึ้นมาอีกแล้วและคราวนี้ขึ้นมาในดวงความรักนั่นหมายความว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์รักใครชอบใครในช่วงนี้ให้ระวังคู่แข่งหรือว่าระวังคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายหรือใครที่คบหาดูใจกันให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์นะครับและอาจจะนำพามาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจทบทวนนะครับบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งจนทำให้เกิดช่องว่างนะครับระหว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นและถ้าไม่ จับมือกันให้แน่นๆไพ่ The Tower จะพูดถึงการมีเกณฑ์ที่อาจจะไปถึงขั้นต้องเลิกลาหรือว่าแยกจากกันก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรนะครับอย่าปล่อยให้ข้ามวันนะครับรีบเคลียร์ใจกันนะครับปรับความเข้าใจกันนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีครับคิดจะรักใครชอบใครดูจะยังไม่เข้าทางไม่เข้าทีคนเกิดวันศุกร์ครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องบอกว่า คำทำนายใดที่ดีขอให้เป็นดั่งพลังใจดีๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ที่ใช้ในการเป็นพลังงานชีวิตที่ดีก็แล้วกันนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติเราจะได้ระมัดระวังนะครับสิ่งเหล่านั้นให้มันไม่เกิดขึ้นหรือ ให้มันจากหนักกลายเป็นเบานั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ